ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ได้มีการเชิญชวนเที่ยวงาน GI ค่ะสินค้าอัตลักษณ์ สินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ภูมิปัญญาภาคเหนือครั้งที่ สอง ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ นายวราวุฒิสมหวังประเสริฐผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงาน แสดงและจำหน่ายสินค้า GI สินค้าอัตลักษณ์ สินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ภูมิปัญญาภาคเหนือครั้งที่ สอง ของพาณิชย์ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือค่ะ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยมีนางกนกรัตน์ยุติรัตน์ พาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ พาณิชย์จังหวัดอีก สิบหก จังหวัดภาคเหนือ พาณิชย์จังหวัดภาคใต้ และหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตลอดจนสื่อมวลชนเข้าร่วมค่ะ
ซึ่งทางด้านสำนักงานพาณิชย์จังหวัด สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือก็ได้มีการนำสินค้าเด่นมากมายค่ะ มาจัดแสดงและจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นลำไยข้าวหอมใบเตยปลาส้ม กาแฟเทพเสด็จ ผ้าทอพื้นเมือง ตลอดจนสมุนไพรเครื่องสำอางแล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูป โดยมีผู้ประกอบการเข้าร่วมจำนวน สามสิบห้า รายค่ะ ซึ่งก็นับว่าเป็นเวทีสำคัญที่จะช่วยผลักดันสินค้า GI ให้ได้แสดงออกถึงศักยภาพ แล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างโอกาสทางการค้าใหม่ๆ ให้เป็นที่รู้จักในตลาดระดับประเทศแล้วก็เวทีโลก พร้อมกับเป็นการสนับสนุนให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินทางปัญญานะคะ เพื่อที่จะสร้างรายได้แล้วก็ยกระดับกิจกรรมการตลาดอย่างครบวงจร ทางด้านผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้กล่าวว่าการจัดงานครั้งนี้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก และพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้เป็นที่รู้จักผ่านภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่สะท้อนวัฒนธรรมวิถีชีวิตและความภาคภูมิใจของชุมชน ซึ่งมีความโดดเด่นทั้งคุณภาพและเรื่องราวที่สื่อถึงอัตลักษณ์ของคนภาคเหนือ